สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะลูกค้า วันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถสายครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ใครที่เป็นสายขับ 4 ขับลุยนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ต้องคันนี้เลยนะคะ กับ Toyota Fortuner 2.8 ตัว TRD นะคะโฉมปี 2019 นะคะลูกค้าได้สีดำดุๆคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ราคาตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-469-2496 นะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อ ไว้ให้มิ้นติดต่อกลับได้เลยนะคะ ดูข้อมูลอัปเดตนะคะ หรือว่าดูเส้นทางการเดินทางมาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าเป็นตัว 2.8 ตัวขับ 4 นะคะได้ TRD ด้วย สีดำเดิมแท้โรงงานนะคะ ลูกค้านี่คือรถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ลูกค้ากุญแจนะคะ ลูกค้ามีให้ 2 ดอกครบแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าการันตีเรื่องรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะคันนี้มาดูในส่วนของโฉมด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่างที่มินแจ้งนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟเลี้ยวเป็น Full LED นะคะลูกค้า ไฟตัดหมอกนะคะ LED มาให้นะคะกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าดูดุดูหล่อนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนคิ้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นแบบเหมือนรังผึ้งนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัดกับด้านบนนะคะ เพิ่มความดุความหล่อให้กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากได้นะคะ ลูกค้า หรืออยากทดลองขับลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาชมได้นะคะ ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ไฟตัวนี้นะคะ เป็น bi-beam LED ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ มาพร้อมกับ bi-beam นะคะ LED นะคะ โลโก้นะคะของฝา ตัวครอบไฟนะคะ ลูกค้าเป็น มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลายล้อแม็กสวยมากนะคะ ล้อแม็กเป็น5แสกแบบนี้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับตัว โลโก้ของตัว TRD นะคะ ใครที่อยากได้นะคะรถดุๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ารีบทักเข้ามา ตอนนี้ราคายังไม่ออกนะ แต่ว่าเดี๋ยวราคามาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะล้อมากับตัวรถยางมากับตัวรถนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ตัวนี้เรามีการตรวจสอบโครงสร้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ เรามีการตรวจสอบในส่วนของโครงสร้างนะคะของตัวรถนะคะว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าตรวจเจอนะคะ ลูกค้านำรถมาคืนได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะลูกค้าได้เป็น เบาะหนังนะคะหุ้มด้วยสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะด้านในนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Push Start นะคะเป็น Push Start แบบ LED นะคะไมล์นะตอนนี้อยู่ประมาณ 90,000 กว่าโลนะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะพวงมาลัย multifunction มีมาให้แอร์แบ็กหน้า 7 ใบนะคะระบบ Center Shift นะคะ Center Shift มีมาให้นะคะลูกค้า เบาะนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้นะคะเบาะหนังสีดำแดงนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะแล้วก็ในส่วนของผ้ายางผ้าปูพรมนะคะลูกค้าเป็นลาย ที่เป็นลายหนังนะคะเข้ามาตัวนี้นี่คือติดตั้งมากับตัวรถเลยนะคะอ่ะนี่นะคะมีที่วางแก้วน้ำด้านบนมีที่เสียบบุหรี่ไฟฟ้ามาให้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะต้องรีบนะคะลูกค้า จอดอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นั่นเอง ในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้า มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของ scuff plate นะคะเป็นโลโก้ของตัว TRD เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะทุกอย่างนะคะจะเป็นตัวโลโก้ของตัว TRD ทั้งสิ้นเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับด้านหลังนะคะจะเป็นตัว TRD นะคะลูกค้า Sigma 4นะคะเป็นตัวขับ 4 ของตัว Fortuner นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะสำหรับคันนี้นะ นี่กันชนหลังนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะด้านหลังสปอยเลอร์นะคะครีบฉลามแบบ shark fin นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเปิดท้ายด้วยไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะด้านหลังเบาะพับได้นะคะลูกค้าพับขึ้นซ้ายขวาแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะลูกค้ามาดูนะคะนี่ body ของตัวรถที่เพิ่งเข้ามานะคะสภาพสวยไม่มีที่ติเลยคันนี้นะคะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะมาพร้อมกับเห็นไหมลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยปั๊มรอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะไม่มีรอย ขันน็อตรอยชนรอยขูดหรือว่ารอยปั๊มมาแต่อย่างใดนะคะสนใจนะลูกค้าติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0824692496 นะนี่ด้านหลังนะคะ scuff plate นะคะด้านหลังยังอยู่ครบนะคะตัวนี้นะคะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะลูกค้าใครสนใจนะคะลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาดูนะคะตัวจริงได้เลยที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์นะคะ46หรือลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะคะลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเปิดปิดไฟฟ้านะคะ กระจกพับไฟฟ้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ scuff plate ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะนี่ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะมาให้เรียบร้อยนะคะไฟ LED นะคะกล้องถอยหลังกล้องบันทึกมีมาให้แอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้ลำโพงมีมาให้จากโรงงานนะคะ นะคะกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมสัญญาณเตือนนะคะคันนี้ใครสนใจนะคะลูกค้าบอกเลยว่าจอดไม่นานนะคะ เป็นตัว Toyota Fortuner นะคะ 2.8 ตัว TRD นะคะ Sigma 4 นะคะปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณ 92,000 โลนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ราคายังไม่ออกนะคะสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้เลยที่เบอร์ 0824692496 หรือจะแอดบ้านเขียวที่เบอร์ที่มิ้นให้ไว้ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะเดินทางเข้ามาดูได้เลยที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ 46 นะคะ เปิดให้บริการทุกวันสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ